กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเลย ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ทีม One Home พม.จังหวัดเลย เปิดโครงการเชิญชวนร่วมบริจาคสิ่งของ ภายใต้โครงการ เปิดเทอมใหม่ ปันน้ำใจ ส่งน้องไปเรียน Back to School โดยมีนายณัฐพงษ์ พรชัย พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเลย เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ เพื่อเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการบริจาคอุปกรณ์การเรียนชุดใหม่ เช่น กระเป๋านักเรียน ชุดนักเรียน หนังสือสมุด เครื่องแต่งกาย อุปกรณ์การเรียน และบรรจุภัณฑ์ทุกประเภท ให้แก่นักเรียนผู้ด้อยโอกาสในชนบท เพื่อสนับสนุนการศึกษาของเด็กที่กำลังขาดแคลนอุปกรณ์ทางการเรียน และช่วยเหลือครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตปัญหาต่างๆ ทำให้เด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียนต่อ สามารถส่งของหรือนำไปบริจาคให้เด็กๆได้ที่ บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเลย 253 หมู่ 2 บ้านตูบโกบ ตำบลกกดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเลย 42000 โทรศัพท์ 042-810213 และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเลย ศาลากลางจังหวัดเลย หลังเก่า ชั้น 1 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทรศัพท์ 042-814984 และ 042-811645 หรือสอบถามข้อมูลผ่านสายด่วน พม. 1300 จังหวัดเลยค่ะ เปิดรับบริจาคตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคม ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือน้องๆ ที่ขาดแคลนอุปกรณ์สนับสนุนการศึกษา ให้เด็กมีความพร้อมสำหรับเปิดภาคการศึกษากันค่ะ